สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 16 กันยายนกับดิฉันอัญชันทรงพุทธคุณผู้ชมคะพรุ่งนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ค่ะแต่พายุไต้ฝุ่นยังคงก่อกวนเช้าวันนี้ไต้ฝุ่นเบบินคาพัดขึ้นบกที่นครเซี่ยงไฮ้ของจีนจัดเป็นไต้ฝุ่นกำลังแรงที่สุดที่พัดขึ้นบกที่นครเซี่ยงไฮ้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2492 เป็นต้นมานอกจากนี้ไต้ฝุ่นปูลาซานไต้ฝุ่นหมายเลข 14 ของปีนี้ก่อตัวขึ้นแล้วคาดวันพฤหัสบดีจะพัดเข้าใกล้ไต้หวันที่สุดภาคเหนือและภาคตะวันออกจะมีฝนตก
จีนหยุดยาวช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์3วัน แต่เนื่องจากเจออิทธิพลของไต้ฝุ่นกำลังปานกลางเบบินคา จึงทำให้สถานที่ท่องเที่ยวในเซี่ยงไฮ้ไม่มีผู้คน มีเพียงเจ้าหน้าที่ที่ต้องแข่งกับเวลาเร่งเสริมความแข็งแรงของบันไดเพื่อป้องกันพายุพัดเสียหาย ช่วงเวลาประมาณ 7:30 น.ไต้ฝุ่นเบบินคาได้พัดขึ้นฝั่งที่ย่านลิงกังซินเฉิงเขตผู่ตงนครเซี่ยงไฮ้ซึ่งจากรายงานของสถานีโทรทัศน์ CCTV ของจีนพบว่าไต้ฝุ่นเบบินคาพัดขึ้นฝั่งโดยมีความแรงลมสูงสุดที่จุดศูนย์กลางระดับ 14 กลายเป็นไต้ฝุ่นแรงสุดที่พัดขึ้นฝั่งเซี่ยงไฮ้นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2492 โดยเฉพาะตอนนี้ซึ่งเป็นช่วงน้ำขึ้นพอดีจึงคาดว่าเซี่ยงไฮ้และภาคเหนือของเจ๋อเจียงจะมีคลื่นยักษ์สูง 4-6 เมตร
响最严重的时段，我们预计是在15日的夜间，也就是台风登陆前后。
ไต้ฝุ่นปูราซานหมายเลข 14 ของปีนี้ก็ได้ก่อตัวขึ้นแล้วเมื่อช่วงค่ำวันนี้ทิศทางการเคลื่อนตัวคล้ายเบบินคาคาดว่าวันพฤหัสบดีจะเข้าใกล้ไต้หวันมากที่สุดโดยด้านรับลมของภาคเหนือและภาคตะวันออกตอนบนอาจมีฝนตกกระจายเป็นหย่อมๆคาดในอนาคตไต้ฝุ่นปูลาซานจะมีทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางเหนือและตะวันออกแล้วค่อยๆเลี้ยวไปทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือเข้าใกล้ทะเลของหมู่เกาะริวกิวเนื่องจากทิศทางยังไม่แน่นอนจึงยังต้องเตรียมพร้อมสำหรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากพายุไต้ฝุ่น
ไปดูเหตุการณ์ที่ชายชาวจีนแผ่นดินใหญ่ผู้หนึ่งอ้างว่าหนีหนี้และต้องการมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไต้หวันเดินทางข้ามทะเลโดยเรือยางจากเมืองหนิงโปมณฑลเจ้อเจียงมายังเกาะไต้หวันเช้าตรู่ของวันที่ 14 กันยายนนี้ถูกพบที่บริเวณนอกชายฝั่งทะเลเขตหลินโคนครนิวไทเปเนื่องจากร่างกายขาดน้ำรุนแรงจึงถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจากนั้นเขาถูกควบคุมตัว
เจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งและกู้ภัยช่วยเหลือคนที่อยู่บนเรือยางขึ้นมาบนฝั่งพบว่าเขาขาดน้ำอย่างรุนแรงจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาชายชาวจีนแซ่หวังคนนี้อ้างว่ามีหนี้สินในจีนจึงอยากมาไต้หวันเพื่อเริ่มชีวิตใหม่เลยนั่งเรือยางจากเมืองหนิงปัวมณฑลเจ๋อเจียงมายังไต้หวันและถูกพบเมื่อวันที่ 14 กันยายนช่วงเช้าเวลาประมาณ 6:30 น.ที่ชายฝั่งทะเลหลินโขนครนิวไทเปหน่วยยามฝั่งเผยว่าเนื่องจากเรือยางมีขนาดไม่ใหญ่เรดาร์จึงตรวจไม่พบร่องรอยเส้นทางเดินเรือหลังทราบแรงจูงใจแล้วจึงขอให้อัยการทำการสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป กรณีเรือจีนลักลอบเข้ามาไต้หวันในช่วง1ปีที่ผ่านมาเกิดขึ้นถึง3ครั้งโดยเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วก็พบเรือสำปั้นเล็กที่ตำบลทงเซียวเมืองเหมียวลี่จับกุมชาวจีนลักลอบเข้ามาได้1คนส่วนปีนี้เมื่อเดือนมิถุนายนก็พบชายแซ่หรานกัปตันเรือเกษียณของกองทัพจีนใช้เรือเร็วล่องจากฝูเจี้ยนมายังท่าเรือตั้นสุยนครนิวไทเปจนมาถึงชายแซ่หวังรายนี้ที่ลักลอบเข้ามาด้วยเรือยางซึ่งถือเป็นกรณีอ่อนไหวที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศอีกครั้งช่วงเย็นวันที่ 14 กันยายนส่งตัวชายแซ่หวังรายนี้ไปให้อัยการสอบสวนซ้ำเนื่องจากเข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงมีความผิดอาญาร้ายแรงศาลสั่งคุมขังและห้ามเยี่ยมเด็ดขาด
涉案的陆籍男子经本署侦讯结束后，押解移送到新北地方检察署侦办。
สำนักงานป้องกันชายฝั่งย้ำว่ากล้องถ่ายภาพความร้อนอินฟราเรดและอุปกรณ์ตรวจการสอดแนมกำลังอยู่ระหว่างการติดตั้งอย่างเต็มรูปแบบผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารเห็นว่าเรือยางมีขนาดเล็กเกินไปจึงต้องอาศัยเทคโนโลยีเช่นกล้องถ่ายภาพความร้อนมาเสริมสร้างการป้องกันแนวชายฝั่ง
คุณผู้ชมคะเกิดเหตุดินสไลด์ที่หมู่บ้านชนพื้นเมืองบนภูเขาเขตฟู่ซิงนครเถาหยวนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาถนนเข้าหมู่บ้านทรุดตัวลงชาวบ้านและนักท่องเที่ยวกว่า300ชีวิตถูกตัดขาดจากโลกภายนอกหลังเร่งซ่อมแซมถนนเก่าขณะนี้นักท่องเที่ยวที่ตกค้างสามารถเดินทางลงมาจากภูเขาได้แล้ว ถนนเข้าสู่หมู่บ้านเฉวยอู้เน่าบนภูเขาเขตฟู่ซิงนครเถาหยวนถล่มและทรุดตัวลงเนื่องจากเป็นจุดที่อยู่บนทางลาดเชิงเขาประกอบกับฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้เริ่มมีดินและหินร่วงลงมาตั้งแต่คืนวันเสาร์อย่างดีที่ทางการสั่งปิดถนนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอย่างไรก็ตามวันอาทิตย์เกิดเหตุพื้นถนนทรุดตัวลงเป็นบริเวณกว้างหลังได้รับแจ้งทางการได้ส่งเครื่องมือหนักเข้าไปซ่อมแซมและรื้อฟื้นการใช้ถนนสายเก่าเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ติดอยู่บนภูเขากลับเข้าสู่เขตตัวเมืองได้แต่เนื่องจากถนนสายเก่าค่อนข้างแคบขณะนี้ยังต้องมีการควบคุมการจราจรอนุญาตให้ออกจากหมู่บ้านได้แต่ห้ามเดินทางเข้าไป ไปดูกิจกรรมว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสุริยันจันทราหรือ Sun Moon Lake เมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนที่ผ่านมากันค่ะมีคนเข้าร่วม 22,606 คนทำสถิติมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะมีคนจำนวนไม่น้อยเดินทางมาจากเมืองอื่นบางคนเข้าร่วมกิจกรรมทุกปีเพื่อทำสถิติให้แก่ตนเอง เมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนที่ผ่านมามีการจัดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสุริยันจันทราผู้คนจำนวนมากแหวกว่ายอยู่กลางทะเลสาบเป็นแถวยาวเหยียดผู้เข้าร่วมกิจกรรมนอกจากได้สัมผัสกับทัศนียภาพที่สวยงามยังถือเป็นการทดสอบสมรรถนะทางกายของตนเองด้วยทีมที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนไม่น้อยมาจากเมืองอื่นเดินทางมาถึงตั้งแต่เช้าตรู่บางคนร่วมกิจกรรมเป็นประจำทุกปีเพื่อทำสถิติให้แก่ตนเองเทศบาลเมืองนันโถซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมเผยว่าปีนี้มีคนเข้าร่วม 22,606 คนจาก 1,869 ทีมทำสถิติมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ ข่าวสุดท้ายไปดูความน่ารักน่าเอ็นดูของหมูเด้งที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลกันค่ะหมูเด้งเป็นฮิปโปแคระอายุประมาณ2เดือนภาพความน่ารักน่าเอ็นดูของหมูเด้งที่ถูกแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่ไปชมตัวจริงที่สวนสัตว์เขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีกันอย่างเนืองแน่น
ตอนนี้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวประเทศไทยมีลูกฮิปโปแคระตัวหนึ่งชื่อว่าหมูเด้งที่มีรูปร่างกลมเล็กน่ารักเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเอามือไปลูบคางเหมือนสัตว์เลี้ยงส่งผลให้ดัชนีความน่ารักทะลุถึงขีดสุดบางครั้งที่เจ้าหมูเด้งโมโหก็จะอ้าปากกว้างงับไปที่แขนของพี่เลี้ยงซึ่งลักษณะดังกล่าวทำให้ผู้พบเห็นมีรอยยิ้มออกมาภาพที่เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตเหล่านี้ทำให้หมูเด้งกลายเป็นคนดังบนอินเทอร์เน็ตแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่กันไปที่สวนสัตว์เพียงเพราะชมความน่ารักของมัน
ตัวเล็กนิดเดียวชอบแบบเวลาน้องเด้งๆมันน่ารักดีค่ะ
สวนสัตว์เผยว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีจำนวนคนเข้ามาที่สวนสัตว์เพิ่มขึ้น2เท่ามีนักท่องเที่ยวบางคนมาต่อแถวตั้งแต่ 7 โมงเช้าเพื่อแย่งซื้อตั๋วเข้าสวนสัตว์พอมาถึงแล้วก็พุ่งตรงไปที่ฮิปโปจนแถวยาวเหยียดส่งผลให้ทางสวนสัตว์ต้องมีการวางแผนเส้นทางเยี่ยมชมใหม่เพื่อให้คนจำนวนมากเห็นหมูเด้งดั่งใจหวังเพียงแค่2เดือนหมูเด้งก็กลายเป็นไวรัลดังบนโลกโซเชียลสวนสัตว์จึงใช้โอกาสนี้จัดทำภาพสติ๊กเกอร์มีหมูเด้งอัปเดตผ่านทางแฟนเพจเป็นประจำและยังผลิตสินค้าต่างๆเกี่ยวกับหมูเด้งออกวางจำหน่ายด้วยหมูเด้งเป็นหลานของแม่มะลิฮิปโปที่มีอายุมากที่สุดในสวนสัตว์เขาเขียวทั้งนี้ฮิปโปแคระจัดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ซึ่งจากการสำรวจของ IUCN พบว่าปัจจุบันทั่วโลกเหลือฮิปโปแคระเพียง 2,000 กว่าตัวเท่านั้น
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของศิลปะไฟ LED ที่สิงคโปร์ แล้วอย่าลืมติดตามชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ